สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Muck นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ มันจะอธิบายยังไงดีวะ คือให้เราเอาชีวิตรอดวันต่อวันนะครับ ก็คือพอถึงตอนกลางคืนอะไรแบบเนี้ย ซอมบี้จะบุกบ้านเรานะครับ ไม่ใช่ซอมบี้หรอกเนี่ย <laughs> ไอ้พวกแบบเนี้ยครับ ก็คือสัตว์แฟนตาซีทั้งหลายจะบุกบ้านเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาเล่นแล้ว และผมก็ เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ตัดต้นไม้ <laughs> โอเค เกมนี้มันจะจบเร็วหน่อยนะอุ้ยอุ้ย มันจะจบเร็วเพราะแบบเนี้ยแหละ โอ้ โอ้อะไรวะเนี่ย เกิดมาก็อยู่ข้างๆโกเลมเลย เอาขอวิ่งก่อนแป๊บนึง โอ้โกเลมก็ใจร้ายมากเลยนะเนี่ย <laughs> เฮ้ย ยังตามไม่เลยเกอ โอ้ หาที่แป๊บ ต้องตีต้นไม้นะครับ พื้นฐานของการเอาชีวิตรอดก็คือต้นไม้ เฮ้ย เฮ้ย อย่าเข้ามานะเว้ย เฮ้ย เกรงใจกันบ้าง <laughs> เพิ่งเริ่มเลือดก็เหลือ65แล้วเนี่ย ครับของ เรียบร้อย <laughs> เลือด <laughs> เอาตรงนี้แล้วกัน โอเคครับเจ้านี่ แต่ว่าโอเคไม่พอนะครับ ต้องขุดเพิ่ม โอเค ได้มาแล้ว นี่เลย อ้าว ลืมเก็บไม้ปะโถ เฮ้ยมาแล้วคุณผู้ชมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้โหเอ้ย เฮ้ยมันตีกล่อง มันตีโต๊ะคราฟเราได้ด้วยเนี่ย โอ้ตีไม่ได้ อ้าวเดี๋ยวเรามีขวานไม่ใช่เหรอ นี่แน่ damage ถึง15กันเลยทีเดียว โคตรแรง ตรงไหนวะเนี่ย ไม้นี้น่าจะแข็งกว่าไม้ธรรมดานะครับ คือผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะเพิ่งเล่นเองอะ <laughs> เพิ่งเล่นก็ถูกไล่ซะแล้ว โอ้ยิงด้วย ต่างกับไม้ธรรมดาเนี่ย เฮ้ย โอ้ no ไม่เอ้ย อะไรวะเนี่ย เอ้ย <laughs> ชีวิตกำลังตกอยู่ในอันตราย มันไม่โหดไปหน่อยเหรอ เพิ่งเริ่มก็จะฆ่ากันซะแล้วเนี่ย เอาครับโต๊ะไม้ใหม่ก็ได้ <laughs> อะไรคือโต๊ะไม้ นี่มันโต๊ะครับ นี่วางเลย แล้วก็ ครับของก่อนแป๊บหนึ่งนะ ที่ขุดด้วย โอเค ขุดทานขุดทานขุดทาน ทานคือของสำคัญ โอ้ยแล้วนี่ตอน3 ทุ่มเลยเหรอเนี่ย ทำไมเวลามันเร็วจังวะ หรือว่าผมเพลินเกินไปหน่อย <laughs> ผมเพลินเหรอ ก็ไม่ใช่นะ เราต้องมีอาวุธป้องกันตัวนะครับ เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันจะมี สัตว์ปีศาจบุกมา เยอะกว่าตอนนี้ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเตรียมหาของซะนะ โอ้ยโอ้ยตี splash damage ได้ด้วย ครับทอสด้วย ปึ๊บ สว่างแค่เนี้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วนั่นไงคุณผู้ชมนั่นไงนั่นไง นั่นก็คือ <laughs> ผีเขียว ผี The Hulk The Hulk น้อยนะครับ นี่จามด้วยขวานไปเลยการฆ่าพวกซอมบี้แบบนี้จะทำให้เราได้ตังค์นะครับพอเราได้ตังค์เราก็เอาไปเปิดหีบนะ นี่ไงได้มา12 บาท อย่างเยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยมันปาได้ด้วย โอ้ย ไม่กินกระดูกก็อย่าปาเล่นดิวะโอ้โห3ตัวเลือดเหลือ20ไม่อยากจะเชื่อ โอ้โห ตายแน่ๆครับคุณผู้ชมไม่น่ามีชีวิตรอดถึงวันพรุ่งนี้ โอ้อะไรวะเนี่ย นั่นไงนั่นไงโอ้ยแล้วมาอย่างเยอะโอ้โห ตี อย่าเข้ามา มาลองใหม่อีกครั้งครับคุณผู้ชมครั้งนี้นี่อย่างน้อยขอให้อยู่นานๆหน่อยแล้วกัน อย่างน้อยก็ สร้างอาวุธอะไรเท่ๆก่อนนะ ไม่ใช่ ว่าถือขวานไม้ถือหิน <laughs> เอามาตีแล้วจบแบบนั้น โอ้โหต้นไม้แข็งเกินตีไม่ได้ แย่โอ้โหและแดดมันแรงมาก แดดอย่างนี้นี่ตาบอดชัวร์ๆโอเคเห็ดน่าจะกินได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่ากินแล้วจะเพิ่มอะไรอาจจะติดพิษเองก็ได้นะกินเห็ดเนี่ย หน้าตาไม่น่ากินซะด้วย ต้นไม้พังซะเฮ้ย ผมเล่นคนเดียวแต่กลับมี NPC โผล่เข้ามา สู้ดิ โอ้ยนี่มันหมู่บ้านคุณผู้ชม NPC หมู่บ้านเว้ย โอ้ยเปิดหีบได้เอ้ยโอ้ย ขอโทษขอโทษ เอ้ย ผิดไปแล้วผิดไปแล้วให้อภัยด้วย ขอโทษได้ไหม โอ้ยมีต้นไม้โตบนหัวครับเขาน่าจะแก่น่าดูนะต้นไม้ถึงได้โตขนาดนั้น อย่างน้อยก็สัก5 ปีได้ <laughs> โอเคชีวิตผมมาถึงจุดจบแล้วคุณผู้ชม <laughs> เฮ้ยหมู่บ้านปีศาจ โอ้ยมันถือถั่วลิสงมาตีผมโอ้โห <laughs> ตัวเหลืองด้วย <laughs> รอบที่3อ่ะ โอ้ยก่อนหน้านี้นี่ไม่รู้ว่าดวงซวยหรือว่าอะไรนะครับไปเจอแต่ของแบบของเด็ดๆทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้ยโกว่ะ ตรงนี้มีทองให้ขุดด้วยนะครับ ทองนี่น่าจะเป็นแบบว่าแร่ลำดับที่3 4 5ในเกมนี้หรอมั้ง หิน เหล็ก แล้วก็ทองหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย Unlock Wood Wall โอ้ยเราควรสร้างบ้านกันด้วยสินะ ฉันเข้าใจแล้วบางทีก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่สร้างบ้านก็ได้นะก็เลยโดนกระทืบตายคาที่กันเลย โอ้ unlock กันครับ เตาเผาแล้ว เหมือนจะไม่พอเลยว่ะต้องขุดเพิ่มนะครับ เดี๋ยวต้องไปขุดถ่านด้วย โอ้ shovel เอ้ย มีถ่านอยู่ด้วย เจ๋ง ได้มาตั้ง4อันเนี่ย ปึ๊บ แปะ แร่ ไอ้นี่ <laughs> โอเคหน้าตาก็รู้แล้วว่าขุดไม่ได้ ขุดทองได้ไหม ขุดเหล็กมันน่าจะขุดได้นะแต่ว่าทองนี่โอเคขุดไม่ได้ตามคิด เฮ้ยอันนี้เหล็กใช่ไหม สีแบบเนี้ย เงินเงินส่องสว่างโอ้โหนี่มันมิดทิล เอาขุดขุดขุด ชีวิตนี้มีแต่ขุดโอ้ได้ flint มาด้วย เอาไว้ทำอะไรวะ flint ช่างมันนะครับ <laughs> ฐานก้อนนี้มันแข็งจังวะ <laughs> ตีแทบไม่เข้าเลย เอ้ยโอ้อันนี้คือขนมแป้ง แป้งใช่ไหม บ้าน <laughs> สร้างบ้านก็สร้างบ้าน เอาอะไรวะเนี่ย นี่บ้านแบบมีสไตล์หรือครับบ้าน2ระดับ โอเคเท่านี้ไปก่อนแล้วกันแล้วก็ต้องคราฟของกำแพงด้วยโอ้โหไม้ไม่พอ นี่บ้านเราจะมีกำแพงเดียวเนี่ย อ้าวกินไม่ได้เหรอ เฮ้ยมาเร็วมาเร็ว มาแล้วมาแล้วเฮ้ยรอบนี้เป็นไดโนเสาร์เหรอ นี่แหละเฮ้ยไดโนเสาร์ตีง่ายว่ะ โอ้ได้แต่ตังค์ โอ้ย เอาดิเอาดิ ขอเฉาะกระบาลหน่อยครับน้อง โอ้ นี่แน่ เฉาะเข้าไปที่กระบาลโอ้ เจ็บเจ็บถ้ามาทีละตัวก็ โอ้โห โอ้ยอ๋อตีหัวแล้วติด critical trigger ตีได้2ที มาดีมาดี มาอาทิตย์มาแล้วอาทิตย์ส่องแสง แต่แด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  หนีไปซะเจ้าสัตว์ประหลาดพวกแกโดนแสงได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ไม่กระเตื้องเลยว่ะ <laughs> พวกมันไม่กระเตื้องเลยคุณผู้ชม <laughs> อ่ะจึ๊บ โอเค เขาเปิดหีบหนึ่งกันแล้วมา skill อะไรเนี่ย red pill คืออะไรวะ คือไอ้พวกเนี้ยมันจะให้ skill เราด้วยนะครับแต่ว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือ skill อะไรอะ โอ้ย orange juice น้ำส้ม attack speed 1อ้าวอ่านตรงนั้นเหรอแสดงว่าอันแรกผมลืมอ่าน อันนี้ล็อกหรือว่าโอ้ย iron นี่ไง iron iron อยู่ใกล้ตัวเราก็ไปมองหาซะไกลเลยเนาะ มีอะไรที่เราต้อง craft อีกนะไอของอย่างที่3ที่มันเป็นแผ่นบางๆครับผมว่า มันอาจจะเป็นเหมือนหม้อป่ะเหมือนหม้อทอดไหมหม้อทอดไร้น้ำมัน <laughs> ได้ flint กับ iron โอเค iron นี่ อย่างที่อะไรวะ อย่างที่นี่อึ๊บ อะไรขอดูหน่อย E flu แล้วก็ อะไรอ่ะนี่เหรอ <laughs> ฮ่าฮ่าเอ้ยโอ้แป้ง อ๋อมันจะกลายเป็นแป้งทอดใช่ไหม โอ้ยกลายเป็นขนมปังว่ะ ฟาร์มเฮาส์สดใหม่ทุกเช้า โอ้ทำเร็วขนาดนี้เขาน่าจะมีหัตตะวันอยู่แน่นอน ขออุปกรณ์หน่อยครับ อ้าว ต้อง craft ทั่งแม่งหรือเปล่า โอ้3 ทุ่มแล้วใกล้มืดแล้วคุณผู้ชม ใกล้แล้วครับชีวิตของเราใกล้ดับศูนย์อะไรกันเนี่ยเล่นอยู่ได้คืนเดียวของก็กากๆมีแค่นี้ <laughs> โคตรกากเลยอ่ะ โอ้ย unlock table ใหม่เหรอ อ๋อนี่ไง unlock table ใหม่จริงด้วยนี่ ทำอะไรได้โอ้สร้างคอยสร้างเครื่องมือเหล็กได้ สร้างชุดเกราะได้ด้วย weapon ก็มี แต่ไม่มีเวเฟอร์นะมีแต่ weapon weapon มาแล้วจ้า พร้อมออกปฏิบัติการยามเย็น มีอย่างอื่นไหม armor โอ้ครับได้หมวกว่ะขอหมวกหน่อยละกันกันศีรษะนะครับ นี่10กำแพง โอ้ย เอ้ยโกเลมมาไงวะเนี่ย โอ้โหมาถึง2ตัว แย่และชีวิตของเรา โอ้โห ขุดแร่เลยไหมครับ <laughs> ขุดด้วย pickaxe <laughs> เฮ้ยเราให้โกเลมมาตีพวกนี้ได้เหรอเจ๋งดิ ก็ถือว่าเป็นเทคนิคการเล่นอย่างหนึ่งเลยนะเนี่ย อ๋อรู้สึกเหมือน มันจะมีอาวุธที่เหมาะกับการต่อสู้กับซอมบี้บางประเภทนะครับ ก็คือไอ้โกเลมเนี่ยบางทีถ้าใช้ pickaxe อาจจะได้ประสิทธิภาพมากกว่าการใช้ดาบนะ แต่พวกนี้ต้องใช้ดาบเนี่ย ไอ้พวกเลือดเนื้อใช้ดาบไอ้พวกดูแข็งๆก็ใช้ pickaxe มันก็เป็นเรื่องพื้นฐานนะ แต่เราจะสู้ไหวหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงเจ็บชิบหายเลยตอนนี้ โคตรเจ็บอะ ศูนย์โอ้ย day 2 day 2แล้วเช้าเด้อเนี่ยเกมนี้มัน <laughs> นับเวลาไงวะ รู้สึกแป๊บเดียวเอง เฮ้ยเฮ้ยมีเด็กมากระทืบว้าวนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ไดโนเสาร์เอ้ย เอาดิเอาดิใครกลัวล่ะใครกลัว มาตอนนี้ผมมีเลือดอยู่36ผมคิดว่าผมสามารถสู้ไอ้พวกนั้นได้ครับคุณผู้ชม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเริ่มที่ตัวนี้ก่อนเลย ฮ่าฮ่าพวกแกมันกระจอกตอนนี้ฉันรู้หมดแล้วว่าฉันจะต้องเอาชนะพวกแกยังไง จิบจิบแล้วตอนนี้ โอ้เจ็บ เอาดิ จิบจิบแล้วดูดูอ๋อมันก็โง่เหมือนกันนี่หว่าไอ้พวกเนี้ย เดินรอบๆ <laughs> เดินรอบๆก็กระทืบได้แล้วว่ะ สบายบือแล้วโอ้โหหมวกโรบินฮูดเหรออ้าวไม่ใช่นี่มันเป็ดเหรออ้าวมันคือหมวกจริงๆนี่หว่า <laughs> เราไกลบ้านมากเลยตอนนี้อีกสักพักได้หลงอะเชื่อผมป่ะ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เหมือนหีบฟรีเลยว่ะ มันจะเปิดได้แบบไม่ต้องใช้ตังค์ โอ้จริงด้วย boat map โอ้โหแผนที่เรือ boat map กับแอปเปิล อันนี้ boat map โอ้โห boat map 3อันเลย โอ้ยอะไรวะเนี่ย ทำไรอะ เอ้ยมันเพิ่งรู้เลยเนี่ยเกมนี้มันกด M ได้ด้วย ไม่อยากจะเชื่อ ตั้งแต่เล่นมาตั้งแต่ตอนเล่นเนี่ยมันยังไม่ได้กดเลยอ่ะ โอ้ ผมว่าชีวิตผมมาจบสิ้นที่วันนี้แหละคุณผู้ชมผมบอกลาไปก่อนเลย <laughs> ไว้เจอกันใหม่ในวันหน้า <laughs> เฮ้ย โอ้เป็น quest แล้วว่ะมีเอะแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะวิ่งไปตรงเอะนะครับ ทางเรือป่ะวะโอ้ทางเรือจริงด้วย เรือเป็น quest นะครับเนี่ย และเนี่ย อ้าว โทษครับ ยอมแพ้ทันไหม <laughs> ยอมแพ้ทันไหม ฮะ ยอมแพ้ทันปะเนี่ย โอ้ ขอยอมแพ้ทันได้ไหม เฮ้ยจะตายอยู่16 kill 1 death 0 revive เราเกิดใหม่ได้ด้วย ไม่รู้วิธีเล่น ลาก่อนครับทุกคนชีวิตนี้จบสิ้นในวันนี้แล้ววันที่2ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนจะเป็นเกมอะไรก็ติดตามชมแล้วกันนะสำหรับเกมนี้ก็ ทำไมมันยากขนาดนี้วะ ไปละบ๊ายบาย